สวยมาก ๆ เพื่อนๆ กับ Bmw ห้าสองสาม i Auto ปี สองพันสาม ครับ สีน้ำเงิน rare item คันนี้ เปิดราคามาแล้วครับที่ช่องของเรา หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเพื่อนๆ โอ้โหครับ รถจอดพิกัด บางบัวทองครับเพื่อนๆ ใครอยู่ใกล้อยู่ไกลแวะเวียนกันได้ ใครอยู่ต่างจังหวัด แนะนำครับเรามีทีมงานวิดีโอคอลให้ดูทุกรายละเอียดของรถได้เลย มีบริการจัดส่งนะครับ แล้วก็รับประกันหลังการขายให้อีกด้วย ราคาแบบนี้คุ้มค่าคุ้มราคากับ BMW คันนี้เลย สวยๆ ช่วงล่าง firm ๆขับดีมากๆครับ เกียร์พร้อมใช้งานครับ ทุกอย่างลงตัว รถอยู่ในสภาพพร้อมขับขี่ครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ใครชอบสไตล์นี้ รีบด่วนครับ งบประมาณไม่เยอะต้องจัดคันนี้แล้วครับ ที่นี่การันตีครับ เป็นศูนย์รวมรถยนต์มือสองที่มีรถมาก และก็ดูแลหลังการขายได้อย่างดีเยี่ยมครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า ใครสนใจจองด่วนครับ หรือว่าโทรนัดหมายการมาดูรถได้เลย